ทนายกฤษดาจะขอบอกก่อนว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบไม่ทราบว่าเหตุหย่าเนี่ยบางเหตุมีอายุความบางเหตุมีระยะเวลานะครับหรือว่าจะต้องมีกระบวนการหรือขั้นตอนในการดำเนินคดีอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าอายุความในการฟ้องหย่านั้นมีอายุความกี่ปี และหากทราบเหตุฟ้องหย่าแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้ฟ้องภายในหนึ่งปีเนี่ยยังจะฟ้องได้ไหมหรือนำไปใช้เป็นหลักฐานอย่างไรได้บ้างนะครับ ทนายกฤษดาจะขอบอกก่อนว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบไม่ทราบว่าเหตุหย่าเนี่ยบางเหตุมีอายุความบางเหตุมีระยะเวลานะครับหรือว่าจะต้องมีกระบวนการหรือขั้นตอนในการดำเนินคดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญไปติดตามรับชมได้เลยนะครับว่าอายุความในการฟ้องหย่ามีระยะเวลากี่ปีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูประการแรกในส่วนของข้อกฎหมายนะครับข้อกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าเหตุหย่าใดบ้างมีอายุความกี่ปีนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองเก้าเขาบอกว่าสิทธิฟ้องหย่าเนี่ยถ้าเป็นการหย่าตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งอนุสองอนุสามและอนุหกเนี่ยย่อมระงับเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่รู้หรือควรรู้เหตุหย่าใดบ้างที่มีอายุความหนึ่งปีข้อแรกนะครับอุปการะเลี้ยงดูหญิงอื่นหรือชายอื่นฉันสามีภรรยาเป็นชู้หรือมีชู้นะครับตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งมีอายุความหนึ่งปีนะครับข้อที่สองเนี่ยประพฤติชั่วไม่ว่าความผิดนั้นจะเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ก็มีอายุความหนึ่งปีนะครับเหตุที่สามเนี่ยถ้าทำร้ายร่างกายหรือจิตใจนะครับหรือทรมานร่างกายแต่จิตใจอย่างร้ายแรงนะครับอายุความหนึ่งปีและเหตุที่หกเนี่ยคือไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะตามสมควรหรือกระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยาก็มีอายุความหนึ่งปีนะครับ หากพ้นระยะเวลาไปแล้วสมมุติว่าเหตุฟ้องหย่าตามที่ทนายกฤษดากล่าวมาเนี่ยมันพ้นระยะเวลาไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างกฎหมายก็เขียนไว้ในมาตราหนึ่งห้าสองเก้าวรรคสองบอกว่าหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวแล้วเนี่ยสามารถนำเหตุหย่าหรือเรื่องที่พ้นอายุความแล้วเนี่ยมานำสืบสนับสนุนได้ว่าเหตุหย่านั้นเนี่ยประกอบกับเหตุใหม่ว่ามีเรื่องราวอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หากพ้นระยะเวลาแล้ว ฟ้องได้แต่ใช้ได้แค่นำสืบในการสนับสนุนเหตุหย่าอื่น โดยหลักแล้วถ้าฟ้องตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่ง สองนะครับสาม หกนะครับจะมีอายุความหนึ่งปีอันนี้คือหลัก หากฟ้องพ้นหนึ่งปีย่อมระงับนะครับสิทธิ์ระงับคือฟ้องได้ไหมฟ้องได้แต่ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับ แต่ถ้า มันพ้นแล้วเราจะสามารถนำพยานหลักฐานนั้นน่ะมาทำอะไรได้บ้างเราสามารถมานำสืบสนับสนุนได้ว่าเหตุหย่าที่ฉันฟ้องใหม่เนี่ยแต่เดิมแล้วเนี่ยตัวจำเลยเนี่ยเคยมีเหตุอื่นมาก่อนอ่าตรงนี้นำสืบสนับสนุนได้นะครับอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าอายุความเนี่ยหนึ่งปีนะครับถ้าเป็นการฟ้องด้วยสี่เหตุแต่นี้คำแนะนำเพิ่มเติม ในหลายๆคดีหย่านะครับมันก็จะมีประเด็นอื่นๆเนี่ยสำคัญมากมายนะครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเด็นที่จะนำมาฟ้องเป็นคดีเนี่ยก็คือหนึ่งยานะครับสองค่าเลี้ยงชีพนะครับสามค่าทดแทนสี่ค่าอุปการะห้าอำนาจปกครองหลักๆจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าสำหรับคำแนะนำในส่วนของอายุความทนายกฤษดาจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้าง หนึ่งเนี่ยเราควรนำพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยไปปรึกษากับทนายความให้ชัดเจนว่าการที่คุณจะฟ้องหย่าเนี่ยคุณควรใช้เหตุไหนนะครับที่ยังอยู่ในอายุความมีความชัดเจนด้านข้อกฎหมายและพยานหลักฐานนะครับถ้าชัดเจนแล้วเนี่ยก็ให้ทนายความทำเรื่องส่งฟ้องต่อศาลนะครับ ตอนนี้คำแนะนำเพิ่มเติมอีกประการหนึ่งก็คือว่า หากคุณฟ้องเนี่ยแต่คุณมีปัญหาว่ากลัวเขาว่าจะทำร้ายร่างกายนะครับไม่ส่งเสียมีปัญหาเรื่องการพิทักษ์ผู้เยาว์เนี่ยเราสามารถขอคุ้มครองได้นะครับการขอคุ้มครองเนี่ยเป็นไปตามมาตราหนึ่งห้าสามศูนย์ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเหตุหย่านะครับสามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด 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 สาม นะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี แอท lawyer dot in dot th นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ